สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราอยู่ในรายวิชา การออกแบบและเทคโนโลยีนะคะ โดยครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติ วันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึงเรื่อง ปัญหาและความต้องการของมนุษย์นะคะ ปัญหาและความต้องการของมนุษย์มี2อย่างนะคะ แล้ววันนี้ครูมีงานให้เรียนทำนะคะ เป็นวงจรเกี่ยวกับ ความต้องการของมนุษย์และวงจรกับปัญหานะคะ มี2อย่าง วงจรก็คือ คล้ายๆวัฏจักรของ พวกถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียน คือให้เรียนเขียนในกระดาษนะคะ วาดในกระดาษ ที่บ้านของนักเรียนนั่นแหละ A4 ก็ได้นะคะ แล้วให้เรียนถ่ายภาพอัปโหลดส่งมาให้ครูนะคะ ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็เหมือนปกติเหมือนที่นักเรียนพิมพ์งานส่งครูปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดไฟล์ถ่ายรูปแล้วส่งนะคะ แต่ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ นักเรียน วงจรของความต้องการของมนุษย์แล้วก็ปัญหานั่นเองนะคะ ดัง เรื่องที่ครูจะสอนดังต่อไปนี้นะคะ นักเรียน ความต้องการของมนุษย์คืออะไร ความต้องการก็คือเมื่อเกิดความอยากได้ เราก็ต้องหาทางที่จะตอบสนองความต้องการของมนุษย์เนี่ยนะคะ จึง เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ และ ความต้องการของมนุษย์เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เป็นเหตุให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆตอบสนองอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เพราะใครคะก็เพราะมนุษย์เรานี่แหละ ก็คือมนุษย์เรามีความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็เกิด ทำให้สะดวกสบายผลิตโทรศัพท์ที่เป็นใหม่ๆขึ้นมา iPad อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ แล้ววงจรนะคะของ ความต้องการของมนุษย์มีอย่างนี้นะคะ เกิดความต้องการอยากได้ ก็ต้องหาอะไรมาตอบสนองความต้องการนะคะ พอหา ทางตอบสนองความต้องการเสร็จก็ความต้องการได้รับการตอบสนอง อันนี้วงจรของความต้องการของมนุษย์นะคะ อันนี้อันแรกเลยที่นักเรียนจะต้องวาดแล้วก็ ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ส่งมาให้คุณครูอัปโหลดรูปภาพส่งนะคะ อย่างที่สองปัญหาของมนุษย์ เมื่อเกิดปัญหาที่ทำให้ไม่เป็นไปตามที่เป้าหมาย เราก็ต้องหาวิธีแก้ใช่ไหมคะ เมื่อเกิดปัญหาต้องหาวิธีแก้ แล้ว ก็มาจบตรงที่เทคโนโลยี จบตรงที่มนุษย์ก็คิดค้น ทำให้เกิด ทำให้เกิด สิ่งที่จะต้องมาแก้ปัญหาของเรา นะคะก็เกิดเป็นเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเหมือนกันนะคะพัฒนาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ สิ่งวงจรก็คือเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาก็จะต้องแก้ปัญหาเนี่ยวงจรแค่นี้เอง แล้วให้นักเรียนวาดรูปทั้งสองวงจรเนี้ยความต้องการของมนุษย์และปัญหาของมนุษย์เนี่ยนะคะ วาดเสร็จวาดใส่ในกระดาษ A4 หรืออะไรที่นักเรียนมีที่บ้านก็ได้นะคะ อาจจะเป็นสมุดอะไรก็ได้นะคะสีก็ถ้าไม่มีก็ไปยืมน้องๆหลานๆนะคะนักเรียนระบายสีให้สวยงามแล้วอัปโหลดถ่ายรูปค่ะ อัปโหลดไฟล์ส่งมาให้คุณครูนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดให้นักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะคะอยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็ครูเปิ้ลก็มี ที่จะพูดแค่นี้นะคะไว้เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะนักเรียนวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ